สวัสดีครับนะครับ วันนี้พบกับวิชาศึกษาและพลศึกษานะครับผมเอานี้เราจะมาเรียนรู้ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูเนื้อหาต่อกันเลยนะครับดูกันเลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ครูชื่อธนพัฒน์ชิมพาลีหรือครูปอนะครับเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่อง การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วมีกี่ข้ออะไรนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ครับ สำหรับการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่ง ตามหลักสุขบัญญัตินะครับขออภัยครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่า สุขบัญญัติหมายถึงอะไรนะครับ สุขบัญญัติหมายถึงข้อที่กำหนดไว้เพื่อให้เด็ก เยาวชนและบุคคลทั่วไปนะครับปฏิบัติในชีวิตประจำวันเพื่อให้ตนเองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และจิตใจที่เบิกบานรวมไปถึงการส่งเสริมให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ ครับสำหรับสุขบัญญัติแห่งชาติมีทั้งหมด10ข้อนะครับเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับสำหรับข้อ1นะครับ ก็คือ ดูแลรักษาความสะอาด และของใช้ให้สะอาดด้วยนะครับ เช่นด้วยการอาบน้ำสระผม และสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดนะครับตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ ขับถ่ายให้เป็นเวลา และดูแลจัดสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับ นี่ก็ดูรูปภาพประกอบด้านล่างได้เลยนะครับที่ครูนำมาให้ดูนะครับ ครับต่อไปข้อ2นะครับ รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธีนะครับ ก็คือด้วยการแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะครับ คือตอนเช้าและก็ก่อนนอนนะครับ หลังแปรงฟัน นวดเหงือกด้วยนิ้วมือด้วยนะครับ ถ้านักเรียนอยากให้เหงือกมีสุขภาพที่ดี เพื่อให้เหงือกแข็งแรงนะครับ ใช้ยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ และตรวจสอบ และขออภัยครับ และตรวจสุขภาพฟันกับทันตแพทย์อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับ นี่ รูปด้านล่างก็จะเป็นรูปเด็กแปรงฟันนะครับ ครับ ต่อไปข้อ3นะครับ ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่ายนะครับ ด้วยการล้างมือให้สะอาด ด้วยสบู่ ก่อนปรุงอาหารและหลัง ขออภัยนะครับ ก่อนปรุงอาหารและก่อนรับประทานอาหารนะครับ ควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่นะครับ รวมทั้งการขับถ่ายทุกครั้งนะครับ หรือเวลาเข้าห้องน้ำทุกครั้ง นักเรียนก็ต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะครับ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะครับ ยิ่งอยู่ในช่วง ที่มีโรคโควิดอะไรอย่างนี้มาด้วยนะครับ เราก็ควรล้างมือให้สะอาด หรือถ้ามีเจลล้างมือก็ ควรใช้เป็นประจำนะครับ ต่อไปข้อ4นะครับ รับประทานอาหารสุกสะอาดปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด ด้วยการ รับประทานอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ๆ ให้ครบ5หมู่ ไม่รับประทานอาหารสุกๆดิบๆ อาหารรสจัด หรือที่มีสีสันฉูดฉาดนะครับ เราเป็นเด็กอยู่แล้วก็ควรรับประทานอาหารที่สุกและสะอาดนะครับ ไม่ควรรับประทานอาหารที่ดิบนะครับ ที่ไม่สุกนะครับ อันนี้เป็นข้ออันตรายเลยนะครับ รับประทานอาหารที่ดิบอาจจะทำให้เกิดโรคร้ายแรงตามมานะครับ ต่อไปไปดูข้อ5กันเลย ครับ ต่อไปข้อ5นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกประเภท ด้วยการไม่ทดลองหรืออยู่ ใกล้ชิดกับผู้เสพสารเสพติดนะครับ ไม่หลงเชื่อคำเชิญชวนจากคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จัก และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ดังรูปภาพนะครับ นี่ก็ ไม่ยุ่งกับสารเสพติดนะครับ แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยครับ การพนันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปไปดูข้อ6กันเลย ครับข้อ 6 ก็คือ สร้างความสัมพันธ์ ในครอบครัวให้อบอุ่นนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ การที่มีสมาชิกในครอบครัวช่วยกันทำงานบ้านหรือหาเวลาว่างทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะครับอันนี้ก็ดูภาพเป็นครอบครัวนะครับ หมั่นสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวไปกินข้าวร่วมกันอยู่ที่บ้าน พาน้องหมาไปเดินเล่นอะไรอย่างนี้นะครับควรใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ ต่อไปมาดูข้อ 7 กันเลยนักเรียน ข้อ 7 นะครับป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาทนะครับ ระมัดระวังและไม่ประมาทในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ด้วยการปฏิบัติตามกฎจราจรและป้องกันอุบัติเหตุต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นที่บ้านนะครับหรือที่อื่นก็แล้วแต่นะครับข้อนี้ก็สำคัญนะครับการป้องกันอุบัติภัยที่จะเกิดกับตัวเองนะครับและไม่ควรใช้ชีวิตอย่างประมาทนะครับ ต่อไปข้อ 8 นะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับ ด้วยการเลือกออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัยนะครับและสภาพร่างกายของนักเรียนเองหรือของตนเองนะครับ และตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ปีละ1ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ ข้อนี้ก็คืออยากให้นักเรียน ใช้เวลาว่างหรือเวลาไหนก็แล้วแต่นะครับให้เกิดประโยชน์ด้วยการออกกำลังกาย สุขภาพเราจะได้แข็งแรงนะครับอย่างดูรูปภาพด้านล่างก็จะมีคุณแม่พาลูกๆไปตีแบดหรือคุณพ่อพาลูกๆไปเตะบอลนะครับ ต่อไปไปดูข้อ 9 กันเลย สำหรับข้อ 9 นะครับ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญนะครับเวลามาโรงเรียนเราจะได้มีความเฟรชหรือสดชื่นมีจิตใจที่แจ่มใสนะครับ สนุกกับการเรียนนะครับด้วยการนอนหลับให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับหากิจกรรมที่ เราทำแล้วรู้สึกผ่อนคลายความเครียดนะครับและจัดสภาพแวดล้อมในบ้านให้น่าอยู่นะครับ สำหรับข้อนี้ก็จะเป็น เราต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับสำหรับวัยเรานะครับแล้วก็หากิจกรรมที่เรารู้สึกผ่อนคลายนะครับเช่น วาดรูประบายสีอะไรอย่างเงี้ยครับหรือกิจกรรมที่นักเรียนชอบเป็นพิเศษนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะครับ เรามาดู ข้อ 10 นะครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อนี้ก็คือมีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม ด้วยการ ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับกำจัดขยะและน้ำเสียภายในบ้านอย่างถูกต้อง และช่วยกันใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัดนะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือสังคมหรือช่วยเหลือ ส่วนสำหรับส่วนรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเก็บสำหรับนักเรียนก็จะเป็นช่วยที่บ้านทำงานบ้าน เก็บของให้ถูกระเบียบนะครับ หรือไม่อยู่ที่โรงเรียนก็ช่วยกันเก็บขยะนะครับ ทิ้งให้เป็นที่นะครับ อันนี้สำหรับข้อนี้นะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับผมมีด้วยการ10 ข้อนะครับผมจากนี้นักเรียนทำหน้าที่100นะครับหน้าเดียวนะครับ ใครทำเสร็จแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่มานะครับผม สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ